สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ แล้วก็เพื่อนๆบน Facebook ด้วย วันนี้ก็มาชิลๆมา relax ที่ปราณบุรี ที่ไหนเนี่ยที่เนี้ยที่นี่คือคูราพูรา คูราพูราโฮมรีสอร์ท ของ เพื่อน ออดี้ เพื่อนยากออดี้ออดี้ <laughs> นี่เพิ่งตื่นครับก็เลยมาให้ดูบรรยากาศ ข้างนอกหน่อย เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น เปิดประตูแล้วนะ มาดูบรรยากาศรอบๆกันดีมีอะไรบ้าง นี่ดูเปิดห้องมาปุ๊บเจออะไรเลยโอ้โหสระน้ำอยู่หน้าห้องนอนเลยเป็นไงครับบรรยากาศ ต้องมากันนะครับโอ้โห ดีมากๆดูข้างหลังผมจะเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรข้างหลังผมโอ้โห ด้านนี้ไม่เท่าไหร่นะข้างหลัง ดูด้านหน้าของผมหน่อยด้านหน้าด้านหน้า ไปแล้ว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 เห็นยังเห็นยัง เห็นยังเห็นยัง นี่ เขา เห็นยังภูเขานะครับภูเขา โอ้สวยมาก สวยมากสวยมากสวยมากเดี๋ยวด้านด้านหลังภูเขาจะเป็นทะเล เดี๋ยวกินข้าวเสร็จอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวพาไปเที่ยวทะเลกันนะครับ ตอนนี้ ก็ประมาณเอ่อเวลาตอนนี้เท่าไหร่ละ บ่ายสามโมงสองนาทีนะครับนี่บรรยากาศในรีสอร์ทของคุณออดี้ นะฮะนี่ไม่อยู่ออกไปขี่จักรยานเล่นขี่รถเล่นเดี๋ยวมา นี่อย่างเงี้ยข้างในบรรยากาศ โอ้โห ชิวๆเดี๋ยวคืนนี้อัพให้ดูนี่หน้าห้องผม นะฮะ นี่นะฮะรอบๆของผมนะฮะนี่โอ้ไม่ไม่มีใครว่างว่างเลยว่างว่างว่าง เดี๋ยวลงไปเล่นสระน้ำดีกว่าว่าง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 เอ เดี๋ยวเย็นนี้คุยงานกัน แล้วก็ชิวๆกันนะครับนี่เขากะโหลกนี่เขากะโหลก นี่ครับเขากะโหลก แล้วเดี๋ยวมีอะไรคืนนี้บรรยากาศเป็นไงเดี๋ยวจะอัพให้ดูใหม่นะ บ๊ายบาย